อุ้ยแม่ มัน
เขียดอีโมด เขียดอีโงด นี่เขาเอิ้นว่าเขียดอีโงด อ่ะ
เฮ็ดเมนูหยังดีครับ
<laughs>
น้องผู้ว่าสิต้มกับปิ้งนะครับ
ปิ้งนะลูก ปิ้ง เขียดอีโงด เอ้า เว้าแล้วก็ไป ไปทำแม ไปปิ้ง ไปปิ้ง
เออ
ได้กินข้าวกับหยังลูก
อึ่งกับปูครับ เขียดครับ
เขียดอีโงด ข้าวเหนียวจ้ำปูลูก ข้าวเหนียวจ้ำปูฮ้อนๆ ซิดน้ำปลาใส่ แซ่บปะ ใส่ข้าวเหนียวจ้ำมึงดู
อีหลี
หืม
อีหลี
อีหยังอีหลีลูก
แซ่บอีหลี
สุดยอด
Yes.
แซ่บอีหลีก็อย่าสิกินหลายเลย
สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย